ตั้งเด้เซ็งเด้
เจ้าจมหยังเท่าเดี๋ยวนี้
ว้าย ย่างเข้าไปในบ้านคราวเดียว มีแต่คนเว้าพื้นผู้นั้นก็เว้าผู้นี้ก็เว้าเป็นตาซังคัก เฮ้ยข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังเด้อพ่อใหญ่เหี่ยวอยู่ต่อหน้าเฮานี่มันเว้าดีดีปากหวาน บัดหาลับหลังเฮาว่าซั่นเว้าพื้นเฮาเป็นตาซังคักคือหยังนี่เฮ้ยเว้ามาจะมันข่อยใจร้าย
โอ้ย เจ้าก็จะไปเว้าให้เขาหลายเท่าเอ้ย
เฮ้ยมันบอกให้ข่อยข่อยก็บอกมันคือกันล่ะข่อยสิยอมแพ้มันหยังวะคนคือกันแหม
เออ ข่อยก็เข้าใจอยู่ดอก เจ้าก็หัดอยู่ซื่อๆเป็นแน่ไหม
ห่วยสิอยู่ซื่อจังไดมันบอกให้ข่อยข่อยไปย้านอีหยังพ่อซ้ำนี่
จังสั้นแล้ว เจ้าก็ใช้ชีวิตมันมีความสุขเนี่ยเฒ่าเอ้ย กลับมาไปด่าผู้นั้นด่าผู้นี้ตั้งแต่ด่าคนผัวมันสิมีความสุขได้จังได
เอ้าก็ด่าผัวแล้วความสุขของข่อยแหม
ความสุขเจ้า
นี่ละข่อยใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้ว อันด่าผัวนี่